สวัสดีครับวันที่ 6 กันยายน 2565 วันนี้จะพาไปดูไปสำรวจเส้นทางลัดนะครับ จากบ้านนาม่วง ลัดไปอีกทางหนึ่งไป ปากทาง 201 เส้นถนนใหญ่ เลยเชียงคานนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ หมู่บ้านนาม่วงนะครับ ลองไปดูแผนที่กันก่อนครับผม การเดินทางจะเริ่มจากบ้านนาม่วงจุดสีน้ำเงินนะออกมาปากทางคือจุดสีแดงนะครับ ตรง บริเวณทางลัดจะมีลักษณะเป็นเกาะนะครับ ด้านใต้มีร่องน้ำจากภูสันหนาว ด้านเหนือก็มีร่องน้ำจากภูสันหนาว ไหลผ่านนะฮะเป็นสังเกตจะเป็นทุ่งนานะครับ แล้วร่องน้ำ นี้ก็จะไหลลงน้ำพาน ไปไหลลงนาอ้อแล้วก็ไหลลง น้ำเลย ที่บ้านนาอ้ออีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะเป็นลักษณะเกาะนะฮะ ด้านขวา ฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นค่ายทหารสีสองลักนะก็จะมีแอ่งเก็บ กักน้ำด้วยนะครับ ด้านขวาเป็นภูสันหนาวนะครับ เดินทางต่อครับ ครับอันนี้เป็น ข้างในหมู่บ้านนะเดินทางมา ตามเส้นทางมุ่งหน้าไปตามเส้น ทางที่จะไปปากทางนะครับ ไป ตรงไปเรื่อยๆก็จะทะลุ จะไป ทะลุตรงบริเวณหน้าค่าย หน่วยฝึกรด.ค่ายสีสองลักนะฮะ ตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไปทางลัดนะฮะ ซึ่งทางลัดนี้ก็เพิ่ง เคยเข้ามาเป็นครั้งแรกนะฮะยังไม่เคยเข้ามา วันนี้มาสำรวจว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่บ้านมีบ้าน ไม่กี่หลังนะฮะอันนี้บ้านคนด้านขวามือหนึ่งหลังที่หนึ่งนะครับ จะมีประมาณ 3-4 หลัง ข้างหน้าก็เป็นทางตรงไปเราจะเลี้ยวขวา เพื่อจะไปทาง ทะลุเส้นทางใหญ่201นะครับ นี่ฮะด้านขวาก็มีบ้านคนอยู่อีกหนึ่งหลัง ที่ว่างๆก็จะเป็นไร่ข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพดนะครับ ถ้าด้านขวามือ ไม่รกก็จะ มองเห็นวัดป่ามุจลินนะฮะ นี่ฮะแต่ตรงนี้ไม่เห็นนะฮะ ข้าวโพดบัง นะด้านขวาด้านซ้ายก็จะเป็น ยังเป็นพื้นที่ว่างๆอยู่ อันนี้บ้านหลังที่2นะครับ ด้านขวามือก็จะ จากถัดจากตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะ บ้านหลังที่3อันนี้ทรงโมเดิร์น ในข้างหลังบ้านก็จะเป็นทุ่งนานะฮะ บ้านหลังที่4อันนี้รั้วสวยนะครับ เนี่ยยังมีสวนยาง สวนยางหรือสวนไม้สัก นะข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่นะฮะเส้นทาง 201 นะครับไม่ไกลนะครับ เนี่ยข้างหน้าเป็นเส้นทาง 201 เลยเชียงคานนะครับ เป็นบ้าน จะเป็น ตรงนี้จะเป็น หลักกิโลเมตรที่ 33 กิโลถึงเชียงคานนะครับห่างจากตัวเมืองเลย ประมาณ34 กิโลเมตรนะครับ ครับคลิปนี้ก็สำรวจสั้นๆ แค่นี้ครับ เดี๋ยวไปดู ภาพนิ่งกันครับ ครับเป็นภาพนิ่งนะฮะระหว่างการเดินทาง ดูไปเรื่อยๆครับจนจบคลิป